สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องแอ้ว บ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาพามาชมอัปเดตป่าไม้ที่เฮาสร้างขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถึงมันจะจำนวนบ่หลาย แต่ว่าเฮากะภูมิอกภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ปุยฝ้ายนะคะ ลี้อยู่ในป่า กระท้อนปุยฝ้ายพี่น้อง ตอนมาจากต้นใหญ่ต้นแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนให้หมู่ไป หมู่ไปปลูก หมู่บอกว่าตาย แต่เฮามาปลูกมันเฮาคือว่าบ่ตาย รุ่นเดียวกันพี่น้องเบิ่ง ต้นใหญ่หนึ่ง ไม้ป่าเฮาเนาะ อันนี้ก็ต้นหม่อนเนาะพี่น้องเนาะ มัลเบอร์รี่ ก็มีกกยางนาพี่น้องเบิ่ง ยางนา ยางนาพี่น้อง ยางนา เบิ่งต้นใหญ่หนึ่งเด้ ปลูกให้เทวดาเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอาน้ำหมักกัน น้ำหมัก ปุ๋ยหมักที่เฮาผสมไว้ เฮากะเอามาราดแบบบ่ละลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบว่า เอาแบบหัวเชื้อเลย เอามาราดนี่ประมาณสี่บัวรดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาราดนี่ตามร่องถนนที่เฮาย่างนี่พี่น้อง แล้วก็เลยตามเลย ให้มันซึมไปเอง ปลูกง่ายๆ ปลูกให้เทวดาเลี้ยงพี่น้อง อันนี้มะขามเทศ ว่าสิเอาผักหวานมาใส่ แล้วสิว่ามื้อนี้ล่ะ ตั้งใจว่าสิไปซื้อผักหวานมาปลูก เพื่อสิฝากไว้กกมะขามเทศเนาะพี่น้อง เริ่มต้นใหญ่แล้ว ซื้อมาตำเอื้อยเพิ่นโต ร้านต้นไม้อยู่ตลาด ตรงติดกันกับบิ๊กซีตะการเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งยางนาพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ยางนาเท่านั้นที่เฮาบ่ได้ซื้อกับเอื้อยเพิ่นเนาะ ล่ะกับกกมะฮอกกานี เพราะว่าปีนั้นเฮาเก็บเมล็ดมาเพาะเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่แรกว่าเพาะเล่นๆ เพาะได้ทั้งหมด 700 ต้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาขายไปทั้งหมดนั่น 400 ต้น 400 ต้นนี่มัน 100 ต้นต่อ 1,000 บาทเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ 4,000 ได้ทุนค่าถุงมา บัดนี้เฮาก็เหลือนั่น เหลือ 200 เฮาก็เลยมาปลูกในสวนยางเฮา ปลูกสะเปะสะปะ ปลูกเป็นทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง แต่ว่าบ่อหนองสานี่เฮาขุดจากของกรมพัฒนาที่ดินเนาะพี่น้องเนาะ บ่อ 2005 เนาะ นี่ผ่านมา 4 ปี 5 ปีพี่น้องเบิ่ง ปีนี้แล้งแฮงเนี่ย น้ำหมกเบิด คู่ปีนั่นน้ำยังเหลืออยู่เพียงคออยู่ แต่ว่าปีนี้น้ำแค่เหลือแค่เพียงเข่าพี่น้อง น้ำลดลงหลาย แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่แล้งเนาะ และอุณหภูมิตอนนี้ก็ 37 องศาเนาะพี่น้องเนาะ ของมื้อนี้ ในวันที่ 17 มีนา ปี 67 เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่มะฮอกกานีพี่น้อง ใหญ่อยู่เด้ ต้นส่ำแขน แล้วก็มียางนา แต่ว่าเฮาตัดสางเนาะ เพราะว่าเฮาสิ ถ้าผู้ในผู้รู้ที่เพิ่นปลูกไม้ป่าอยู่ในช่องต่างๆเนาะพี่น้อง ที่เบิ่งเข้าไป เพิ่นสิบ่ตัดสางใบข้างล่างเนาะ เพิ่นจะได้ให้เห็ดเกิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาเป็นคนต้องการใช้ไม้ แล้วก็ต้องการกิ่งเพื่อจะไว้เฮ็ดไม้ออยไฟเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยตัดสางลงมา แล้วก็เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ถ้าเฮาบ่มีฟืน เฮาก็สิได้ตัดเฮ็ดฟืนเด้อพี่น้องเนาะ กกยางนา เบิ่งพี่น้อง ท่อแขนเบิดแล้วเด้พี่น้อง ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าแขนพุ้น เบิ่ง แต่ว่าถ้าสิให้นับจริงๆ เฮาก็บ่รู้ว่ากกยางนาเฮามีทั้งหมดจักต้น ว่าแต่ว่าคร่าวๆ นั่นคือ 200 แต่ว่านั่นมัน 200 เท่าใด หรือว่าบ่ถึง 200 นั่น เฮาก็บ่ได้นับ เพราะว่าก็มีต้นใหญ่ ต้นบ่ใหญ่ แล้วก็ต้นตายเนาะน้อง เฮาบ่ได้ปลูกเสริม แต่ว่าเฮาก็พยายามหามาใส่ มีไม้ตะเคียนมีน้อง ต้นตะเคียนนี่ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยปะไป อันนี้ต้นบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ แต่ว่ามันก็แตกกออยู่ แต่อยู่ฝั่งทางนั้น เวลาเฮาสูบน้ำเนี่ย มันสิเป็นท่อน้ำแบบว่าเฮ็ดท่อซึมเนาะ ต้นตะเคียนน่ะ บางต้นมันก็ใหญ่เนาะ สูงท่วมหัว บางต้นก็ยังส่ำเก่าพี่น้อง ต้นตะเคียนนี่สั่งจากสกลนครเนาะ มีคนกับบ้านนี่เพิ่นมาเป็นเขย คนสกลนคร เพิ่นมาเป็นเขยอยู่นี่ก็ได้สั่งต้นไม้กับเพิ่น แต่ว่าต้นละมุดต้นนี่ 6 ปีพี่น้องเบิ่ง ก็ได้กินอยู่ แต่ว่าหันบ่ทันกระแตดอก กับอันพวกมาหากระปงกระปอม กระปอมอยู่ในสวนนี่เฮากะซื้อนำเพิ่นเนาะว่า 7 ตัว 100 มาปล่อยไว้ บาดนี้เพื่อให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูก เพื่อจะให้เพิ่นกินมดกินนั่นกินนี่ แล้วก็นกกดเพิ่นก็มาย่ำกินกระปอมเนาะ ก็หลาย นกต่างๆ เพิ่นก็มานอนนี่เนาะพี่น้อง นกเจ้า นกนั่นนกนี่เนาะ เพิ่นมางอยมาอยู่ นกอิหยังแน่ล่ะ เฮาก็บ่จักเนาะ เฮาก็บ่ได้เก่งเรื่องนก นี่เฮาก็มีละมุดเนาะ มะฮอกกานีต้นใหญ่ก็มีพี่น้อง ต้นส่ำหนึ่งก็มี แต่ว่าต้นยังส่ำเดิม มะฮอกกานีนี่เฮาซื้อมา ซื้อเป็นเมล็ดเนาะ มาเพาะเอง แล้วก็มีแซมไม้ผลแน่ อันนี้ก็กกบักมี่ ปีนั้นพี่น้อง กกบักมี่ต้นนี่ หุ้มงำกกยางนาไว้เด้ แค่ผ่านไปปีเดียว เฮามีน้ำหยดเนาะ กกยางนานี่สูงแซงต้นบักมี่ไปเลย บักมี่นี่มีหลายต้นอยู่พี่น้อง มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 กกบักมี่ทั้งหมดมี 12 ต้น ยามเพิ่นสุกมานี่ โอ้ย บ่อยากกินเลยพี่น้อง ไปเพิ่นเน่าหล่นถิ่มซื่อๆ แล้วเอาเมล็ดเพิ่นมาฝังดินไว้หม่องหั้นหม่องนี้พี่น้อง แต่ว่ากระแตก็ไปขุดกินเบิด อยากเห็นต้นยางนา ถ้าต้นเพิ่นได้อายุแล้ว ผิวเพิ่นจะแตกเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็น เพราะว่ายามเพิ่นแตกแล้ว เห็นอยู่ต้นหนึ่งอยู่โรงเรียนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อายุ 50-60 ปี ใหญ่แฮง ผิวเพิ่นแตก อุ้ย สวย พี่น้อง มักหลาย อันนี้มะค่าโมงพี่น้อง อายุ 6 ปีพี่น้องเบิ่ง เพิ่นอยู่กับน้ำได้นี่ เพิ่นก็ใหญ่ แต่ว่าเฮาก็พยายามแต่งกิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นหันแตกเป็นง่ามก่อนพี่น้อง นี่ กกยางนาต้นนี่พี่น้องเบิ่ง ตอนแรกก็ขึ้นมาต้นเดียวแล้วบัดนี้แมงมาเจาะเนาะ เพิ่นก็แตกเป็นง่าน้อยออกมา ตอนแรกตั้งใจว่าสิตัด แต่ว่าก็เลยว่า เออ ให้เพิ่นใหญ่จักหน่อย เพื่อเฮาจะได้ไปเฮ็ดฟืนเนาะ เฮาจะได้ตัดออก ให้เพิ่นเหลือง่าเดียว กกสะเดาพี่น้องเอ้ย กะตอนหลายอยู่ กินหรู เฮาก็มีมะข่าหลายอยู่ บางต้นกะมะข่ากับยางนาปลูกในหลุมเดียวกัน เวลาเฮาเพาะมะข่าเนาะ เพราะว่าเฮามีต้นพันธุ์อยู่แล้ว อายุ 28 ปีเนาะพี่น้องเนาะ มะข่านั่น แต่ว่าเฮาบ่ได้ว่าอยากปลูกดอก เฮาอยากเห็นปีกตีนมันนะพี่น้อง โคนของมัน มันสิ เวลาต้นไม้ใหญ่น่ะ มันสิมีปีกค้ำ เฮาก็อยากเห็นเนาะว่า ถ้ามันใหญ่ เคยเห็นที่เขาออกในช่องช่องหนึ่ง เขาบอกว่า ต้นมะค่ามีต้นแรกต้นเดียวที่อายุยืนที่สุดที่อยู่ในกลางป่า แล้วก็โคนเพิ่นใหญ่แฮงพี่น้อง แต่ว่าเฮาอยากให้มะค่าต้นนี้ ถ้าเฮาบ่ตายก่อนคือสิได้เห็นอยู่ เฮาอยากให้เห็นว่ามะค่าต้นนี้ของเฮาใหญ่กว่าต้นที่อยู่ในคลิปนั่น เบิ่งพี่น้อง ไม้ป่าเฮา ซุ้มไม้ป่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งกกยางนาพี่น้องเอ้ย ตาซอน เย็นอยู่ มะค่าแน่ ยางนา มะฮอกกานี ต้นสักมีต้นหนึ่ง กำลังใหญ่อยู่ กกบักเหมาว่าเป็นหน่วยนะพี่น้อง ว้าย พี่น้องเอ้ย เบิ่งกกตะเคียน ต้นนี้งามหลาย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง งาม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  เบิ่ง มีต้นเดียวนี่พี่น้อง ต้นใหญ่กว่าหมู่ งามกว่าหมู่ ตรงเป๊ะ ด้วยว่าเพิ่นอยู่ฮ่มหรือเปล่า เพิ่นก็เลยซัดตรงขึ้นไป อันนี้จั่งเป็นดงยางนานะพี่น้องเนาะ ปลูกแซมแต่กี้นั่นหลายกว่านี้เด้พี่น้อง แต่ว่าก็ย้อนออก เพราะว่าเพิ่นเริ่มรู้สึกว่าจะถี่เกินไปแล้ว เบิ่งพี่น้อง เขาก็แซมโดยปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ ปาล์มอายุ 6 8 เดือนพี่น้อง ปาล์ม 8 เดือน อายุ นี่ต้นเดิมเพิ่นปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ ไปขอเขาเจ้ามาทีแรก ปาล์มกำลังเป็นหน่วยหลายอยู่ พี่น้อง ต้นเดิมต้นใหญ่ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาเม็ดเพิ่นมาขยายพันธุ์เนาะพี่น้อง แซมไว้ในป่านี่ล่ะ มีกกบักสังพี่น้อง อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม เฮามาปลูกลองเบิ่ง แต่ว่าตอนอยู่ร้านเขามันคืองามแท้ บัดมาอยู่นำเฮาใบคือม่านคือลวก มะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง ปลูกแซมไว้นี่ล่ะ แล้วแต่ นี่พี่น้อง ยางนา มะค่าโมงนี่พี่น้อง ปลูกในกระถางเดียวกัน เพาะในกระถางเดียวกันทั้งหมด ห้าในหรือหกใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้อง สี่ต้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ เพิ่นสิจัดการเองเนาะ นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มาที่สอง อันนี้ก็มาที่สามพี่น้อง โอ้ นี่ก็แห้ง และอีกต้นหนึ่งต้นน้อยพี่น้องนี่ เหมือนไม้ในป่าเนี่ยท่าน มึงพี่น้อง ยามเฮาสูบน้ำบาดาลขึ้นมานี่ น้ำมันจะ เฮาสิเฮ็ดบ่อแบบซึมแบบนี้พี่น้อง หดต้นไม้ กกบักเหมาต้นนี้ปลูกมา 3 ปีบ่เป็นหน่วยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็ซ่างมัน เฮาก็บ่ตัดออก จงไว้นี่ล่ะ อันนี้กระถางนั่นก็ต้องมะฮอกกานีคือกันสี่ต้น แต่ว่าก็มีต้นใหญ่ นี่ต้นใหญ่ ต้นน้อย ต้นน้อย ลันลงมานี่ เหมือนคนจัดการเองเนาะ ซุมเขาเจ้า <laughs> ลิ้นจี่ปลูกเมล็ดพี่น้อง <laughs> รอดตายมาได้ แต่ก่อนอยู่หม่องนี้มีกกบักแอปเปิลเนาะ ตาย พี่น้องเอ้ย สำหรับอัน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้ว บ้านชาตินำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ